ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะเมื่อนี้ สิเฮ็ดส้มผักกะหล่ำกับต้นหอม อันนี้คือเดี๋ยวเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปึ๊บค่อยๆนะคะ ต้นหอมค่ะ อุปกรณ์ของเรา อันนี้กระเทียมที่ทุบแล้วพี่น้อง กระเทียมที่ทุบแล้ว แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ มี ชูรส น้ำตาล เดี๋ยวแกะซะก่อนเด้อ น้ำตาลใช้แบบไหนก็ได้ น้ำตาลทราย น้ำตาลอะไรก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แกะก่อน แกะไว้ซะก่อน เดี๋ยวสิความ เผ็ดอยู่ในครัว แล้วก็ กะหล่ำปีที่เราล้างน้ำเกลือแช่แล้วนะคะ วางไว้ก่อนเฮากะมาคั้น คั้นหัวหอมก่อน คั้นหัวหอมก่อนนะคะ อันนี้คือเกลือนะคะ เกลือเกลือ คั่นน้ำ น้ำเขียวๆมันออกก่อน มืดป่ะพี่น้อง คอลิคอลิฟิล คั่นน้ำเขียวๆมันออก เห็นปะคะ ฮะเป็นยังไง ขั้นสิไปขั้นโอ้ ไม่ได้ใส่ปิดปากนะพี่น้องกิน เอาน้ำใส่จักหน่อย ใส่เกลืออีกจักหน่อยนะคะ มันจะได้คั่นง่าย ต้นหอม ยี่สิบบาทค่ะ กะหล่ำปีคอ คอหน้าบ้านเขา อยู่นครพนมนี่ ของถือเด้อพี่น้องเด้อ มัดละสิบบาท แนมเห็นบ่พี่น้อง แนมเห็นบ่คะ คั่น คั่นให้น้ำเขียวๆมันออก แล้วก็ล้างด้วยน้ำนะคะ เปิดน้ำล้างค่ะ บางคนเขาบ่ล้างน้ำเขียวๆเพื่อสารเคมีเคมีกลิ่นเหม็นหอกเหม็นหึง ต้องล้างมันออก เขากินได้สบายใจพี่น้อง มีคนแอบฟังอยู่นะคะ แต่เขาไม่กล้าเข้ากล้องค่ะ เขาอายค่ะ ยิ้มอยู่นะคะ เขาบอกเขาไม่เข้ากล้องกับอันนี้นะ เนี่ยน้ำเขียวๆพี่น้อง คั่นถิ่ม แต่พอแต่แม่เขาเพิ่นบอกคั่นได้เพิ่นคั่นเอาเลยเพิ่นบอกถิ่ม เดี๋ยวล้างก่อน เนี่ยเห็นไหมคะ เดี๋ยวล้างนะคะ ปึ๊บ ก๊อกน้ำ ล้าง ล้างให้สะอาดแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำนะคะ ล้างใส่ฝาชี คั่นเลย ให้น้ำเมือกมันออก ท่านผู้ใดอันแสบตาหาบ่ต้อง ที่นี่เข้ากับมาล้างกะมามาคั่นกะลำ เออแนมเห็นนะวันนี้พี่น้อง ใส่น้ำนิดนึง ใส่กะหล่ำ กะหล่ำที่ล้างแล้ว แนมเห็นไหมพี่น้อง เสียงดังอะไรก็ไม่รู้ ข้างบ้านเลยพี่น้องเลย เช็ดที่หลังบ้านเลย กิโลละยี่สิบบาทกะหล่ำ ยังแพงอยู่เนาะถ้าธรรมดาโลละสิบบาท แล้วก็ล้างน้ำเปล่านะคะพี่น้อง ที่มาทำหลังบ้านเนี่ย เพราะว่าเรามีน้ำล้างไง ทำในอ่างเลย ถ้าเราไปทำหน้าบ้านเราก็ต้องล้าง โอเค อันนี้ข้าวเหนียวที่หนึ่งซุกแล้วพี่น้อง อันนี้คือน้ำกัน น้ำกันที่เราใส่กินนะนะ ใส่ข้าวเหนียว เป็นอย่างจังใส่ข้าวเหนียว ใส่ข้าวเหนียวหนึ่งซุกแล้วมันจะเห็นให้เปรี้ยวให้นุ่มให้หวาน สูตรจากต้นตระกูลต้นตระกูล อันนี้คือเกลือนะคะ ใส่เข้าไป อันนี้คือน้ำตาล ชูเกอร์ อันนี้อายิโนโมโตะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ใส่แค่นี้ บ่ใส่หลายดอก มันสีขาวเพราะมันเป็นผัก แล้วก็เอากระหล่ำใส่ลงไป และนี่ก็คือต้นหอมที่เราคั้น เอาอันล่างน้ำเมือกๆมันออกพี่น้อง มีคนจำสูตรด้วยนะ เดี๋ยวจะทำแขกขายแข่งวาซัน รับรับตักนั่น อันนี้คือกระเทียมพี่น้องทุบ ทุบใส่จักหาหกหัว ใส่ลงไป มันจังหอม
ห้าหกปี
หาหกกีบ หาหกหัว คนไทยกับคนลาวบ่คือกัน คนไทยยืนเฝ้าอยู่หาหกกีบ สาวสาว คำว่าสาวไม่ใช่ยี่สิบนะ คนหะนะ <laughs> คนหาหัวก็มีพี่น้อง จอบหัวก็มีเด้อ ที่จริงอ่ะ ถ้าคนอันเพิ่นมักเนาะก็ต้ม ต้มหนังหมูใส่ ต้มเท้าหมูใส่ บางคนก็ต้มเท้าวัวใส่หะนะ คนบ้านนอกเนาะ แต่อันนี้บ่กิน กินแบบนี้ กินแบบบ้านๆเฮา น้ำคือสิหน่อย น้ำกินใส่ก่อน น้ำตาลทำไมถึงใส่ใส่เพื่อเป็นหัวเชื้อ ตำใส่บักกล้วยที่นี่แซ่บได้หนึ่งน้ำมันนี่ มื้ออื่นได้กินพี่น้องแต่ว่านครพนมตอนนี้หนาว สิบหกองศาสิบห้าองศา คือสิบ่ได้กินง่ายเดี๋ยวสิเอาใส่ตู้ไว้พร้อมว่าเป็นตู้เย็นเด้อตู้กับข้าวพี่น้องมันจังอุ่น นั่นเล็กขอช้อนแหน่ซิซิม
ช้อนอยู่มุมไหนเนาะ
นี่ไงนี่นี่ ขอนี่ ผู้ช่วย เราต้องชิมก่อนนะถ้าเข้มหลายมันสิบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อ บ่เข้ม ต้องใส่หน่อย เป็น แซ่บแล้วกระปุก นี่คือกระปุกของเราพี่น้อง กระปุกของเรา กระปุกก็มาจากสมุทรสาครนะคะ ใส่กระปุก ธรรมดานะ ถ้าสูตรเจ๊หมีจริงๆอ่ะต้องใส่อันนี้ด้วยนะ ใส่อ่า แครอท หั่นใส่มันสิมีสีสัน จะใส่หัวไชเท้าจะใส่แตงกวาก็ได้ แต่เราทำแบบบ้านๆ บ้านๆก็คือบ้านนอกบ้านนอก มันมีเขาอยู่ทางใต้ กะได้พอดีเป๊ะ อันดีน้ำกับตอนเป๊ะเหมือนอะไร ต้องคนก่อนมันมีเข่าพี่น้องจกก่อน ต้องใช้มือนะคะบ่ใช้มือมันมันสิบ่แซ่บบ่นัวมันมันคงสิแซ่บใน ในขี้มือรัศมีนี่แหละ เป๊ะเลย แล้วก็ ล้างมือก่อนเด้อพี่น้อง ปิดฝา มื้อเช้ากินได้ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ อวดก่อน หันกล้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กิมจิสูตรเจ๊หมีเสร็จแล้วนะคะ พรุ่งนี้มื้ออื่น tomorrow รับประทานได้ เสร็จแล้วนะคะ ผักกาดดอง ไอหอมดองกับกะหล่ำปลีสูตรเจ๊หมี แซ่บนัวอร่อย เอานาเล็กใส่ตู้ไว้ ใส่หมูได้ที่มันประโยชน์
อืม
เอาอย่างทับไว้สักขวบไว้ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้สวย เงินไหลกองทองไหลมา สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย
ตู้เอาใส่ตู้วะอันนี้
ใส่ตู้นั่นแหละ มันมันจะได้ร้อน